กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็จะ ยังคงแนะนำไดโนเสาร์เลโก้ของเราต่อนะครับ แพ็กเกจของมันนะครับเป็นยังไงมาดูกันนะครับ ก็คือนี่ห่อนี้นี่เองนะครับ ยังไม่แกะห่อเลยนะครับ เห็นหน้ามันยังครับนี่เจ้าตัวนี้ นี่เอาให้เห็นกัน เพื่อนๆคิดว่ามันเป็นตัวไหนครับ ลองดูนะครับรู้จักกันหรือเปล่า ดูท่าทางแล้วเจ้านี้ก็คือไดโนเสาร์เจ้าหัวโดมนั่นเองนะครับ หัวของมันที่หนาสิบนิ้วเอาไว้พุ่งมง คู่ต่อสู้ของมันหรืออาจจะเป็นคู่แข่งผสมพันธุ์นะครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาแกะห่อประกอบกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับแกะห่อแล้วมาดูกันก่อนว่าในห่อมีอะไรบ้าง อันแรกนะครับนี่ส่วนลำตัวของมัน ส่วนลำตัวนะครับหนึ่งชิ้น ส่วนขา หนึ่งชิ้นนะครับชิ้นที่หนึ่ง ส่วนขาชิ้นที่สอง อ่าคราวนี้จะเป็นส่วนหัวนะครับ อ่าเดี๋ยวมองไม่ชัดนี่ครับส่วนหัว นี่ ตาแป๋วมาเลยนะครับ ส่วนหัวของมัน มีส่วนขาหน้าครับขาหน้า มีขาหน้า นี่นะครับขาหน้าหนึ่งชิ้น ขาหน้าชิ้นที่สองนะครับนี่ครับขาหน้าชิ้นที่สอง ส่วนนี้ก็คือสลักแล้วก็เขาของมันนะครับ นี่เรามาดูประกอบกันเลยดีกว่านะครับ พูดไปก็เสียเวลาครับประกอบกันเลย เริ่มจากอันไหนดีเอาส่วนหัวมันก่อนนะครับ นี่ เห็นเขามันหรือเปล่าครับนี่ช่องใส่เขา เราใส่เขาเข้าไปเลยนะครับ มันจะใส่ใส่ยากนะครับเพราะว่า เขาทำมาแน่นมากจริงๆนี่ใส่อันแรกไปแล้ว อันที่สองนะครับ นี่เขานี่บิดได้นะครับ นี่ผมยังใส่ไม่ค่อยแน่นเลยนะครับ เขาที่สาม เขาที่สี่นะครับ เขานี่เท่ากันหมดนะครับจะใส่อันไหนก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องเล็งเยอะ นี่นะครับก็ประมาณนี้ก่อน เขาของมันนะครับ จากนั้นมาใส่สลักที่ขานะครับ นี่นะครับ ก็ใส่เลยนะครับ นี่หนึ่งหนึ่งชิ้น สองชิ้น ยังไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับ สลักขาที่สองอันนี้จะเป็นขาหลังนะครับ ขาใหญ่ๆ ส่วนนี้อันนี้จะเป็นขาเล็ก นี่นะครับ ขาเล็กชิ้นที่หนึ่ง ขาเล็กชิ้นที่สอง นี่นะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนตัวของมันนะครับ นี่มันจะมีสลักที่คอนะครับ นี่ใส่ไปเลยครับ คราวนี้เราจะเริ่มมาประกอบตัวมาแล้วนะครับ เริ่มจากส่วนไหนดีครับเนี่ย เอาเป็นหัวก่อนแล้วกันนะครับ อย่างน้อยต้องมีหัวก่อน นี่ นี่นะครับ หัวมาแล้ว สามารถหมุนได้ นี่นะครับ หมุนมองทางโน้นมองทางนี้ได้นะครับ หัวของมัน อ่า มาใส่ขากันดีกว่า ขาหน้าก่อนนะครับ ขาหน้านี่ต้องใส่ให้ถูกนะครับ นี่ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องไปใส่อีกด้านหนึ่ง นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ ใส่ข้างที่หนึ่ง ข้างที่สองนะครับ นี่ มาแล้ว มือมาแล้วนะครับ เหลืออะไร เหลือขานั่นเอง ใส่ขาไปก่อนเลย อ่า อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ด้านนี้ดูให้เล็งให้ถูกนะครับ ต้องใส่ด้านนี้ นี่นะครับ อีกด้านหนึ่ง นี่นะครับ ก็ นี่ยืนได้นะครับ นี่เป็นไงบ้างครับ สวยหรือเปล่า ก็ขนาดของมันนะครับ ก็ประมาณ เดี๋ยว เอาวางให้ดีนิดนึง นี่นะครับ ฝ่ามือเหมือนกัน ก็ใหญ่กำลังดีเลยนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวหัวโดมก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาดูกันว่าจะมีตัวตัวไหนกันต่อไป อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ